BTS หมอชิตนะครับ BTS หมอชิตโอ้โหวันนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับวันนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะแล้วก็มาซื้อตั๋ว BTS นะครับแถวยาวๆครับโอ้โหวันนี้ BTS แทบแตกวันนี้ มา แต่วันนี้จะขอพาทุกคนไปเที่ยวไปอัปเดตนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นทางที่จะไปครับ จะไปที่ไหนนั้น FC คงอยากรู้หรือว่าคงรู้เนาะ <laughs> ลมแรงแรงวันนี้ ไป เดี๋ยวเราไป เที่ยวไปชมไปอัปเดตบรรยากาศกันนะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC ซูบอนเด้อ FC ของโบนัสที่ฮักแพงกัน วันนี้จะขอพาทุกคนไปเที่ยวไปชมบรรยากาศจะขอพาไปตั้งแต่ BTS หมอชิตเนาะ นี่ครับ วันนี้จะคึกคักหรือเปล่าเนาะแต่เท่าที่ดูบน BTS คิดว่าวันนี้ ตรงที่เราจะไปก็คงจะแตกอย่างแน่นอน ยังไม่บอกว่าจะไปที่ใด <laughs> ตามสไตล์เนาะ ตามสไตล์ของโบนัสครับ แต่ก็เชื่อว่า FC รู้แล้วครับว่าจะไปที่ใดครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองไทยอีกแห่งหนึ่งครับป้าทุกคนครับ ดูเอาดูเอาครับนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โห เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การมาย่างมาเที่ยวครับนี่ครับในช่วงเย็นๆนี่ครับ 16 นาฬิกาตอนนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกาตรงเป๊ะพอดี ไปเราไป ดู บรรยากาศกันว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะมาเยอะแค่ไหน นี่ครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่ง แหล่งท่องเที่ยวของไทยนี้คึกคักจริงๆครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเนาะ 28,277,276 คนนะครับ ยอด สะสมนับถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยตกวันละ 90,000 กว่าคน 98,000 เนาะเกือบแสนนะตอนนี้เกือบแสนคน เดี๋ยวจะหาว่าบอกนัดไม่ให้สาระเนาะ <laughs> นี่ครับ นำเงินมาให้เมืองไทยเนาะเฮาเห็นแล้วเฮาก็มีความสุขพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ ที่เดินสวนมานี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ หลังจากไปเที่ยวตรงนี้แล้วเพิ่นก็จะไปล่องเรือครับบางคนก็จะไปแถวไอคอนสยามไปล่องเรือชมความงามนะครับตามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ บางคนก็จะไปแถวอโศกเนาะ ไปแถวพร้อมพงษ์นะครับ ไปข้าวสารครับ แต่ช่วงนี้ก็มีงานนะครับ วิจิตรเจ้าพระยาช่วงนี้ มีการโชว์โดรนโชว์ไฟโชว์แสงสีนะครับ ไปเราเข้าไปที่ประตู 18 เนาะ เราเข้าไปที่ประตู 18 นะครับ เดินเร็วๆเดินเร็วๆตอนนี้มีเสียงเพลงมีเสียงเพลงเราก็ต้องวิ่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 ง <laughs> วิ่งหนีเสียงเพลง <laughs> เป็นเพลงของไม้เมืองด้วย <laughs> ไม่อยากจะเอาเพลงมาประกอบมากนะครับ <laughs> มาถึงแล้วนี่คือจตุจักร Weekend Market นะครับเป็นประตู 18 นี่คือจตุจักร Weekend Market นี่ ประตู 18 เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้โห ก็เป็นตลาดชื่อดังที่นักท่องเที่ยวต้องมาให้ได้ครับ นะครับ เป็นตลาดชื่อดังมากเลยครับ ถ้าใครไม่มาก็ถือว่า มาไม่ถึงกรุงเทพมหานครนะครับ นี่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 โอ้โหนี่อาร์เซนอลอาร์เซนอล <laughs> เดี๋ยวเรามาซื้อเดี๋ยวเรามาซื้อ <laughs> สีขาวสีขาว โอ้โหเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วป๊าด พี่น้องเอ้ยนี่ครับวันนี้ก็เต็มคาราเบลครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ด้านนี้เดินเต็มๆครับ อะไรกันนี่ประเทศไทย ด้านหลังบ่าวนัทก็หลายด้านหน้าก็หลายครับนี่บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับโอ้โหนี่ครับ เป็นภาพแห่งความมหัศจรรย์ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมารวมตัวกันอยู่ที่เมืองไทย เราจะไปด้านนี้หรือว่าไป ด้านหลังดีนี่ครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มหัศจรรย์ไทยแลนด์นะครับ Wonderland เนาะ Miracle Land นะครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องอย่างแบบชิวๆนี่ครับ ตอนบ่าย4 โมงแลงเป็นเวลาที่เหมาะแก่การมาเที่ยวครับนี่ครับ โอ้โห อะไรกันนี่ครับเดี๋ยวขอพาเดินหนึ่งรอบนะครับพาเดินหนึ่งรอบเนาะ เห็นแบบนี้ FC คนไทยสบายใจได้เลยนะครับ30 ถึง 35 ล้านคนนี้ถึงอย่างแน่นอนบอนัสขอฟันธงครับ ขอฟันธงครับนี่ครับ30 ถึง 35 นี้ถึงอย่างแน่นอน เมื่อวันที่ 16 เนาะ5ชาติแรกที่มาเที่ยวเมืองไทยหลายก็มีมาเลเซียก็เป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมตามด้วยจีน อินเดียรัสเซียแล้วก็เกาหลีใต้ครับ มาแล้ว ยอดสะสมเนาะ28,277,276 คนนะครับ นี่ครับพี่น้องย่างแบบชิวๆครับนี่ครับ โอ้โหนี่ มีนี่เป็นเครื่องบินนี่บินผ่านนะครับ บินตามต่ำ ช่วงนี้บินต่ำมากครับตรงนี้นี่ครับ นี่ครับ ย่างแบบชิวๆนี่ครับแต่ส่วนหนึ่งก็มีคนไทยด้วยส่วนหนึ่งก็มีคนไทยด้วยก็ปะปนกันนะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับย่างแบบชิวๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เดี๋ยว ขอเดินไวๆเนาะขอเดินไวๆนะครับ สบายใจได้อย่างแน่นอน โอ้โห วันนี้คนถ่ายคลิปก็ใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลวันนี้ <laughs> วันนี้เอาเสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลมาโชว์ แต่วันนี้บ่าวนัทก็ใส่เสื้อสีแดงเด้อใส่เสื้อสีแดงเพราะว่าสีดำกับสีขาวซักและไม่แห้งครับ แต่ก็ บนไหล่ขวา ก็จะมีโบสีดำโบสีดำอยู่นะครับ ก็เอาโบมากัดไว้ด้านแขนขวาครับ ถึงแม้ว่าใส่เสื้อสีแดงแต่เราก็มีโบสีดำเนาะนี่เป็นสาวหมวย เป็นสาวหมวยเป็นสาวจีนเนาะเอ้ยนี่ครับโอ้ยเนาะ ไปเราเดินต่อไปเดินต่อไปนี่ครับ
妈妈也很开。
บางคนก็มาหา ย่างเบิ่งบรรยากาศมาหาของกินมาซื้อเสื้อผ้าครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นตลาดที่นักท่องเที่ยวต้องมาให้ได้นะครับ คนไทยก็หลายแสนหลายล้านคนนะครับ คิดว่าตรงนี้ยังไม่เคยมานะครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มากกว่าคนไทยมากกว่าคนไทย นี่ครับ ย่างแบบชิวๆครับนี่ครับ เบิกเอาเด้อเป็นภาพมหัศจรรย์จริงๆที่ กรุ๊ปทัวร์นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมารวมตัวนะครับ มารวมอยู่ที่ไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ Wonderland นะครับ Wonderland Miracle Land Land of Smile นี่ครับ โอ้โห การไปกันมาง่ายเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้ BTS หมอชิตและก็อยู่ใกล้ MRT กำแพงเพชรนะครับ ลงมาปุ๊บย่างมาก็ไม่เกิน200เมตรก็เจอเลยแต่ถ้ามาด้วย MRT ก็มาที่กำแพงเพชร โผล่ขึ้นมาก็เจอเลยนะครับ นี่นะคือ โครงสร้างพื้นฐานของไทยเนาะการเดินทางไปมาง่ายครับ คนก็เลยมาเที่ยวหลายครับ นี่ครับ ก็มี FC บางคนเนาะบางคนบอกว่าบ่าวนัทพูดแบบไม่หายใจเลย <laughs> พูดแบบต่อเนื่องเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพูดน้อยๆเด้อ <laughs> พูดน้อยๆ แต่ถ้าใครอยากดูช่องที่ไม่พูดเนาะอยากดูช่องที่ไม่พูดบ่าวนัทก็ขอแนะนำก็มีหลายช่องอย่างเช่นช่อง Real Thailand 4K ก็ไม่พูดนะครับ Real Thailand 4K แล้วก็ช่อง High Thailand 4K ก็ไม่พูดนะครับถ้าใคร อยากจะชมเนาะก็ขอเชิญครับขอเชิญเข้าไป ติดตามชมนะครับ ทั้งสองช่องนะครับ ไปช่วยเขากด Subscribe นะครับ ช่องนี้ก็จะพูดมากจักหน่อย <laughs> แต่ถ้าช่อง Real Thailand 4K High Thailand 4K ก็จะพูดอ๋อช่องนั้นก็จะไม่พูดครับ นี่สาวฝรั่งก็มาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปมาถ่ายภาพนี่ ใช้กล้องน้อยๆนี่โอ้โห นี่พี่น้อง โอ้ยแผดกล้องไม่ทันด้านขวามือเป็นสาวหมวย <laughs> เพราะว่าตอนนี้ใช้มือถือในการถ่ายทำถ้าเราแพนไวเนาะแพนไวก็จะเวียนหัวครับ แต่ถ้าใช้กล้องน้อยก็จะแพนได้ ดังนั้นคลิปนี้ก็จะไม่แพนมากเด้อจะเอาแบบตรงๆ เอาแบบตรงๆหน้านะครับ นี่ครับ นี่นักท่องเที่ยว ก็ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงเรื่องสายตาเด้อ เรื่องสายตาของบ่าวนัทตอนนี้ดีขึ้นมากตอนนี้เพราะว่าบ่าวนัทไม่ได้จ้องมือถือแล้ว ตอนถ่ายทำคลิปนี้ก็ไม่มองแล้ว ก็พูดบรรยายจากภาพตรงหน้าเลยนะครับ แต่ก่อนเนาะมองมือถือแล้วพูดแล้วบรรยาย ถ่ายคลิป1ชั่วโมงก็มองมือถือ1ชั่วโมงนะครับ ก็ทำให้ปวดหัวเวียนตาตาลาย แต่ตอนนี้ไม่มองแล้วตอนนี้ <laughs> ก็มองภาพตรงหน้าแล้วพูดเลย ไหนว่าจะไม่พูด ไหนว่าจะไม่พูดมาก <laughs> บ่าวนัทเอ้ยเนาะ <laughs> นี่ครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะมาซื้อเสื้อวันนี้จะมาซื้อเสื้อสีขาวเพิ่มอีก2ตัวเสื้ออาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ดำอีก2ตัวนะครับ แต่วันนี้ใส่สีแดงมา แต่แขนก็มีโบสีดำมีโบสีดำครับ นี่ด้านนี้จะเป็นMRT กำแพงเพชรเราขึ้นมาก็เจอเลยครับนี่ครับ เป็นทางออก2นะครับ ถ้าใครจะมาด้วย MRT ก็ให้ใช้หมายเลข2นะครับ ใช้ Exit 2ทางออก2ขึ้นมาก็ถึงเลยครับ นี่ยางเต็มพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับบรรยากาศเนาะบ่าวนัทมาถ่ายทำเมื่อสัปดาห์โน้นครับ มาถ่ายตรงนี้AI ของ YouTube แจ้งว่าจำกัดการสร้างรายได้เนาะก็งงตึ๊บงงตึ๊บว่าบ่าวนัทไปทำผิดอะไร สงสัยตอนนั้นไปถ่ายเจอนักท่องเที่ยวเดินดื่มแอลกอฮอล์เนาะสงสัยครับสงสัย แต่คลิปนี้ถ้าเจอคนดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่ก็จะเบลอภาพนะครับ เดี๋ยวจะถูกจำกัดการสร้างรายได้ คลิปนั้นก็ปาไปประมาณ 8,000 วิวก็ต้องลบทิ้งครับ เพราะว่าลงคลิปไปก็สร้างรายได้ไม่ได้ครับ ก็งงครับงงงนี่ครับนักท่องเที่ยว เยอะจริง ๆ ครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห เห็นแล้วเราก็มีความสุข เห็นแล้วเราก็มีความสุขแต่เสียงเพลงดังนิดหน่อย <laughs> เสียงเพลงดังนิดหน่อย เราก็เดินหนีเดินหนี สาวหมวยก็มาไลฟ์สด <laughs> สาวหมวยก็มาไลฟ์สดนะครับ สาวหมวย นี่มาด้านนี้ก็ร้องเพลงอีกแล้วร้องเพลงอีกแล้วร้องเพลงฝรั่งด้วย <laughs> ขอพูดกลบเสียงเพลงจักหน่อย นี่พี่น้องไปเราต่อไปนี่ครับ นี่มาซื้อของกินด้านนี้เป็นสตรีทฟู้ด ตอนนี้เป็นสตรีทฟู้ด อ๋อ ก็มีคุณพี่รปภ.เนาะ ชูป้ายเตือนนักท่องเที่ยวบอกว่าระวังการล้วงกระเป๋านะครับอ๋อก็บอกว่าให้สะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้าอ๋อ ดีจริงๆนี่พี่น้อง ด้านนี้ เยอะจริงๆนะครับโอ้โหด้านนี้ก็เต็มคาราเบลหรือว่าเต็มอัญญะครับ นี่ครับเต็มอัญญะ นี่ครับ มาที่โซน สตรีทฟู้ดครับมากินพวกลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นหมูปิ้งก๋วยเตี๋ยวส้มตำ ก็มีซุอย่างครับ มีซุอย่างมีทุกอย่างนะครับนี่ แบบนี้ แบบนี้35 ล้านคนนี้ถึงอย่างแน่นอนถึงอย่างแน่นอนครับทุกคน ถึงอย่างแน่นอน35 ล้านคน FC สบายใจได้เลยนี่ครับ นี่ครับนี้แค่จุดเดียวนี้แค่จุดเดียวแล้วก็ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ คนก็เยอะป่านนี้ครับแล้วถ้าทุกวันทั้งวันล่ะครับโอ้น้องพี่น้อง นี่ครับเต็มครับนี่ครับ เห็นแล้วเราก็ชื่นใจชื่นใจครับ โอ้โห นี่มี security ครับมาย้างตรวจตาความปลอดภัยครับนี่ครับมาแล้วปลอดภัยอย่างแน่นอนนี่ครับ พี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ ป๊าดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ เต็มเต็ม <laughs> เต็ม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 นี่ครับพี่น้องนี่ครับโอ้โห เดี๋ยวเราเดินหนีตรงนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นร้านอาหาร <laughs> เดี๋ยวร้องเพลงก่อน <laughs> นี่ครับก็ถือป้ายครับถือป้ายบอกว่าระวังระวัง การล้วงกระเป๋า ก็ขอขอบคุณจริงๆที่ มี คุณพี่รปภ.เนาะมาถือป้ายชูป้ายเตือนนักท่องเที่ยวนะครับ ระวังการล้วงกระเป๋า แต่บ่าวนัทก็สะพายกระเป๋าด้านหลังซะด้วย <laughs> นี่ครับลากกระเป๋าแล้วก็มาเที่ยวเลยครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห วันนี้ก็ไม่ร้อนวันนี้ก็ไม่ร้อนน่ามาเดินเที่ยวนะครับทุกคน นี่ครับ บ่าวฝรั่งมากินน้ำมะพร้าวดีหน่อยไม่ดื่มเบียร์เนาะ <laughs> ถ้าดื่มเบียร์นี้สงสัยจะถูกจำกัดการสร้างรายได้ <laughs> คลิปนั้นลืมเบลอภาพคลิปนั้น ก็เลยต้องลบทิ้งเลยครับ ได้ไป 8,000 กว่าวิว นี่พี่น้องเอ้ยครับมามุมนี้ก็หลายครับนี่ครับ ป๊าดนี่ครับมุมนี้ก็ เต็มไอ้เนี้ยเต็มคาราเบลนี่ครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ไปเอาหยางไปถึงประตู 18 แล้วก็เกาลา FC เนาะ ถ้าใครจะมาตามรอยก็ขอให้มาตามรอยคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ถ่ายทำตั้งแต่ต้นทางก็คือ BTS หมอชิต เดี๋ยวตอนนี้มีคุณพี่ บ่าวฝรั่งดื่มเบียร์เราก็ต้องแผนกล้องหนี เดี๋ยวซวย <laughs> เดี๋ยวถูก จำกัดการสร้างรายได้ <laughs> อุตส่าห์มาถ่าย <laughs> อุตส่าห์เหนื่อย <laughs> นี่ครับด้านนี้ก็ นักท่องเที่ยวมาถ่ายคลิปครับตามแหล่งท่องเที่ยวนี้เราก็สามารถถ่ายคลิปได้อย่างสบายใจครับเพราะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องกฎหมาย PDPA นะครับแต่ถ้าตามห้างเนาะถ้าตามห้างบนัสก็ไม่อยากจะไปถ่ายเท่าไหร่ ถ้าเป็นห้างที่เปิดมานานแล้วเนาะ เพราะว่าไปโดนคนไทยแล้วโอ้หนักใจนะครับหนักใจแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะไม่หลบกล้อง เจอกล้องก็จะยิ้มทักทายนะครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะหลบกล้องนิดหน่อยนะครับ นี่ครับสาวหมวยมาย่างชิวๆมาเอาบรรยากาศนะครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่คือ สุดยอดของการท่องเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับ ย่างแบบชิวๆครับ ตรงนี้ถ้าช่วง1 ทุ่มเนาะ1 ทุ่มก็จะแปรสภาพเป็น night market นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคนมาขายของนะครับ ตรงที่เดินนี้ก็จะมีการขายของนะครับ ก็แปลเป็น night market ครับ หลัง 18 นาฬิการถก็จะเข้ามานะครับ เข้ามาตั้ง ขายของนะครับ เป็นตลาดที่ ทุกคนต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิตนะครับ นี่ครับ จตุจักร Weekend Market ถ้าใครไม่มาก็ถือว่ามาไม่ถึงกรุงเทพมหานครครับ นี่ โอ้โห ด้านหลังก็หลายด้านหน้าก็หลาย นี่ครับ เต็มเต็มครับทุกคนครับ โอ้โหเห็นแล้วเข้ากับนี่ครับซุกนี่ครับสาวฝรั่งก็ยิ้มเปยๆครับยิ้มเปยๆมาที่เมืองไทยเนาะครับมาที่เมืองไทย นี่ครับพี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นสาวมวยครับลากกระเป๋าแล้วก็มาเที่ยวเลยนี่ครับเป็นสาวมวยสามสาวสี่สาวครับโอ้ยน้องพี่น้องนี่ครับ สุดยอดจริงๆนี่ครับอันนี้ก็เป็นคนจีนครับ ด้านหลังก็หลาย ด้านหน้าก็หลาย โอ้ยน้องพี่น้อง มีความสุขจริงๆ มีความสุขจริงๆครับ แต่มาตรงนี้มีเสียงเพลงนิดหน่อยปะเราก็เดินผ่านเดินผ่านมีเสียงเพลงดัง โอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่ครับตอนนี้ก็เต็มเต็มครับ เป็นภาพแห่งความมหัศจรรย์นะครับ คนทั่วโลกเนาะหลั่งไหลมารวมตัวอยู่ที่เมืองไทยนะครับนี่ครับ โอ้โห ขอบคุณเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงประตู 18 แล้ว วันนี้ก็คือวันเสาร์เด้อ วันเสาร์ที่21ครับ วันเสาร์ที่21พฤศจิกายนเดือน 11 นะครับ ปี 2025 2568 นะครับ แต่คลิปนี้ก็ขอลงวันที่ 22 เนาะ ขอลงวันอาทิตย์เด้อ วันนี้ก็คงตัดต่อไม่ทันวันนี้ วันนี้คือวันที่ 21 วันเสาร์ โอเคนะครับ มาถึงประตู 18 แล้ว เดี๋ยวต่อไปจะขอตัวไปหาซื้อเสื้อครับ หาซื้อเสื้ออาร์เซนอลสีขาวและสีดำนะครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับน้ำเต็มครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย